สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้านะคะ วันนี้ก็มาพบกับข่าวสารของทีมรักแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเคย ที่แอดมินได้นำมาฝากให้กับแฟนๆ ได้รับทราบความเคลื่อนไหวของทีมอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ โดยในวันนี้ก่อนอื่นเราก็จะมาอวยพรให้กับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันค่ะ ที่วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยสโมสรของเราก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะในชื่อของเซนต์มาร์คเวสกอตันจนมาถึงเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงปัจจุบัน ก็ขอขอบคุณสโมสรอันเป็นที่รัก และขอให้มีความสุขมากๆกันทุกๆคน และเติบโตก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และคว้าแชมป์ทุกรายการในโลกนี้ให้เยอะที่สุด พวกเราชาวเรือใบสีฟ้า พร้อมส่งเสียงเชียร์ทีมรักกันตลอดไปค่ะเรือใบสีฟ้าจงเจริญค่ะ สู้ๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ทั้งหมด สามสิบสี่ แชมป์ เลื่อนชั้น สิบสอง ครั้ง ตกชั้น สิบเอ็ด ครั้ง เล่นทั้งหมด ห้าพันสามสิบสี่ เกม ชนะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เกม เสมอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกม เสมอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกม แพ้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เกม ยิงประตูแล้วทั้งสิ้น แปดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ประตู และเสียประตูไปทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าสิบสี่ ประตูค่ะ มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ แอดมินก็มีข้อมูลของเออร์ลิง ฮาแลนด์ นักเตะที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฝากกันค่ะ โดยแฟนๆรู้หรือไม่ว่าฮาแลนด์จะยิงใส่ทุกทีมที่เจอกันใน ยู ซี แอล ยกเว้นเรือใบสีฟ้าของเรา โดยสื่ออังกฤษนะคะเปิดเผยว่านับตั้งแต่เออร์ลิง ฮาแลนด์ลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รู้หรือไม่ว่าฮาแลนด์นั้นสามารถยิงประตูใส่คู่แข่งได้ทุกทีมที่เขาเจอ ยกเว้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะคะ โดยสถิติมีดังนี้ค่ะ เมื่อค้าแข้งอยู่กับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะคะ ในเกมที่พบกับเก้งเขายิง สาม ประตู เจอลิเวอร์พูลยิงไป หนึ่ง ประตู และเจอนาโปลียิงไป สาม ประตู และเมื่อได้ย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะคะ เขาก็ยิงประตูปารีสแซงต์แชร์กแมง สอง ประตู ลาซิโอ หนึ่ง ประตู เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก หนึ่ง ประตู คลับบรูซ สี่ ประตู และเซบีย่า สี่ ประตู ยกเว้นก็แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น นะคะ แบบนี้เอเจ้าหนูฮาแลนด์จะมีใจให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็รอลุ้นกันว่าแมนซิตี้จะสามารถคว้าตัวมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าได้หรือไม่ค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะ หัวข้อข่าวก็บอกว่าโฟเดนนั้นได้เลิกจ้างทีมโซเชียลมีเดียหลังเปรี้ยวใส่น้องเป้เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดฟิลโฟเดนมิดฟิลด์ดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้เลิกจ้างบริษัทเทนโทมีเดียซึ่งเป็นบริษัทที่รับจัดการดูแลภาพลักษณ์ทางโซเชียลมีเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานจากสื่ออังกฤษนะคะ ก็ตามที่แอดมินได้รายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าในเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโฟเดนนั้นได้ซัดประตูให้กับเรือใบสีฟ้าบุกชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจะไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงและหลังจากจบเกมบัญชี ทวิตเตอร์ ของโฟเดนนั้นก็ได้มีการทวิตข้อความที่ว่า Are you ready? พร้อมกับการแท็กไปหาคิริยัน เอ็มบัปเป้ สตาร์ของ เป เอส เช นะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นการไปท้าทายคู่แข่ง อย่างไรก็ตามโฟเดนไม่ได้เป็นคนทวิตข้อความดังกล่าวด้วยตนเอง โดยเขาหัวเสียอย่างมากที่ทีมงานของเทนโทมีเดียนั้นเป็นคนโพสต์โดยที่ไม่ได้รับอนุมัติ และล่าสุด Daily Mail รายงานว่าโฟเดนนั้นก็ได้ทำการแยกทางกับบริษัทนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา โดยโฟเดนมีผู้ติดตามทางทวิตเตอร์เกือบ ห้าแสน บัญชี และเขาทำงานกับเทนโทมีเดียหลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นอาชีพ บริษัทนี้มีสำนักงานอยู่ที่กรุงลอนดอนค่ะ โดยมีผู้เล่นชื่อดังหลายคนที่เป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แอนดี้โรเบิร์ตสัน และวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ทางด้านแกรี่เนวิลนะคะ อดีตแข้งทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาเตือนให้นักเตะรุ่นน้องอย่างฟิลโฟเดนนั้นดูแลโซเชียลมีเดียด้วยตนเอง หลังเกิดกรณีที่ผู้ดูแลเขียนข้อความโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ มาถึงข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ของดอร์ทมุนด์นะคะ ซึ่งเอดินเตอร์ซิสกุนซือของดอร์ทมุนด์ก็ได้กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สมควรผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกและด้วยคุณภาพที่มีนั้น พวกเขาสามารถไปถึงแชมป์ได้ โดยหลังเกมเตอร์ซิสก็บอกว่าเราก็ต้องยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะพวกเขาสมควรผ่านเข้ารอบและด้วยคุณภาพของพวกเขาก็สมควรที่จะได้แชมป์ในรายการนี้ โดยเตอร์ซิสได้กล่าวว่าแต่มันเรื่องสมควรหรือไม่สมควรนั้นไม่เกี่ยวหรอก หลังจากเล่นไปสามควอเตอร์ เราอยู่ในสถานะเข้ารอบ เพราะงั้นแน่นอนว่าเราผิดหวังมาก และพอพูดถึงการที่เออร์ลิงฮาแลนด์ที่เล่นไม่ออกในเกมนี้ เขาก็ได้กล่าวว่าทุกคนอยากจะยิงได้ แต่สำหรับเรานั้นไม่สำคัญว่าใครจะยิงประตูได้ เขามี impact กับประตูที่เราได้ในจังหวะที่วิ่งโฉบไปรับบอล เขาครองบอลได้ดีมาก เพราะงั้นเขามีส่วนสำคัญในการจ่าย มันไม่ง่ายสำหรับเขา เขาพยายามเต็มที่ และจะคอยช่วยเขาพัฒนาไปสู่อีกขั้นต่อไป เตอร์ซิสก็ได้กล่าวไว้เช่นนี้นะคะ ในการแข่งขันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีสถิติว่ามีนักเตะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเพียง สอง คนเท่านั้นในประวัติศาสตร์ของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ ที่สามารถทำประตูได้ทั้งเกมเหย้าและเยือนในรอบ แปด ทีมสุดท้ายค่ะ คนแรกก็คือคิเลียน เอ็มบัปเป้ ในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และฟิลโฟเดนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สุดยอดไหมคะ เจ้าหนูโฟเดนของเรา ข่าวต่อไปนะคะ พวกเราชาวแมนซิตี้ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะคะ ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาบอกกล่าวกับเพื่อนร่วมทีมว่า ตอนนี้เขากำลังจะมีลูกคนที่สองแล้วค่ะ กับแฟนสาวของเขา และมีกำหนดคลอดในช่วงกลางปีนี้ค่ะ โดยภรรยาของเขานั้นมีชื่อว่ารีเบคก้า ที่อายุน้อยกว่าเขาหนึ่งปีซึ่งก็ได้กำเนิดบุตรชายขึ้นมาเป็นโซ่ทองคล้องใจคนหนึ่งแล้วนะคะ ทำให้นอกจากการฝึกซ้อมฟุตบอลแล้ว โฟเดนยังต้องมุ่งหน้ากลับบ้านเพื่อช่วยภรรยาเลี้ยงลูกอีกหน้าที่หนึ่งนั่นเองนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ เจ้าหนูโฟเดนอายุแค่ ยี่สิบ ปี แต่มีลูกสองคนแล้ว เรียกว่ายิงเก่งทั้งในเกมและนอกเกมจริงๆค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันแล้วนะคะ ที่แอดมินจะนำมาฝาก โดยในตอนนี้นะคะบ่อนเปิดราคาเต็งแชมเปี้ยนลีก โดยยกให้เรือใบสีฟ้าของเราเต็งหนึ่งค่ะ แต่ทางด้านพ่อมดแห่งการคำนวณก็ได้คำนวณและก็มองต่างออกไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังนะคะ โดยวิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษค่ะ ก็ยังยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลังจากได้สี่ทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศครบหมดแล้ว เรือใบสีฟ้านะคะ มีอัตราต่อรองคว้าแชมป์ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่แข่งของแมนซิตี้ในรอบตัดเชือกรั้งเต็งสอง ส่วนเชลซีคู่แข่งของราชันชุดขาวนั้น รั้งเป็นอันดับสุดท้าย อัตราต่อรองอยู่ที่ สี่ต่อหนึ่ง นะคะ หรือการแทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุนค่ะ อัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีดังนี้นะคะ แมนซิตี้แทงสิบจ่ายสิบสามไม่รวมทุน เปแอสเชแทงห้าจ่ายสิบหก เรอัลมาดริดแทงสองจ่ายเจ็ด และเชลซีแทงหนึ่งจ่ายสี่ค่ะ ขณะเดียวกันเนสซิลเวอร์ ซึ่งเป็นนักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกัน และเจ้าของบล็อก ไฟว์ สามแปด นำข้อมูลมาประมวลผลเพื่อหาทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์มากสุด โดยได้ออกมาเรียงลำดับดังนี้นะคะ หนึ่ง แมนซิตี้ สอง เรอัลมาดริด สาม เชลซี และ สี่ เปแอสเช โอกาสคว้าแชมป์ของทั้ง สี่ ทีมในแชมเปี้ยนลีกนะคะ โดยซิลเวอร์นะคะก็ได้คำนวณออกมาว่าโอกาสของแมนซิตี้ที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศมีอยู่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เรอัลมาดริดมีเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบชิงชนะเลิศ ห้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเชลซีนะคะ มีเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์คว้าแชมป์อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตามมาด้วยอันดับที่สี่ค่ะ เปแอสเช นะคะ มีเปอร์เซ็นต์การเข้ารอบชิง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์คว้าแชมป์อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเพื่อนๆชาวแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มีความคิดเห็นว่าอย่างไร เมื่อทั้งบ่อนการพนันและเน็ตซิลเวอร์ก็ต่างให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นทีมที่เต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เสาร์นี้เรามีนัดกันเชียร์ทีมรักบุกไปสนามเวมบลีย์กรุงลอนดอน เพื่อลงเตะนัดสำคัญในรายการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ ซึ่งเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ ในรอบรองชนะเลิศ โดยจะพบกับเชลซีค่ะ ในเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ก็ขอให้ทีมรักของเราบุกไปคว้าชัยชนะเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปสำหรับ อี พี นี้ แอดมินก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามข่าวสารทาง YouTube และอย่าลืมนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของแอดมินด้วย ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ